ทินคามนะครับขนาดนามสกุลเพียรกับขออภัย ตำบลบัวมานะครับอำเภอบรบือมหาสารคามเขาดีเนาะ นะครับนี่กันหนึ่งร้อยบาทเด้อคนละดนนะครับทินคาม นะครับจากโมเจดนะครับตำบลบัวมาใกล้เคียงติดเที่ยงกันนี่เนาะ นะครับเพื่อเอาให้เจริญเจริญเด้อ นะครับตลอดทั้งนะครับครอบครัวนะครับบรรดาพี่น้องที่ได้มาร่วมทำบุญนะครับ นี่ นี่ ตัวบทสอน ตีเป็นก่อนดอกซ้อนต่อ บ่ได้รอดอกโยธามันสิซาดอกโพคอย เดือ มีศรัทธาเดือมากล้นได้ไหลลังทำบุญ โม ทนาดอกทำท่านก็มากมายดอกลายล้น เออสีได้แทนดอกพรให้ ขานพรชัยสิทธิโชคขอให้รู้ลาภได้ดอกสมดำปรารถนา เออพรออกท่านผู้ที่เจ้าดอกไผ่ขา พันข้าไก่ดอกไข่หมู หรือเป็นผู้ดอกทำนาราชการในใส่ แม้นข้าไม่ดอกเหลือไฟ ข้างัวควายกะเลียวยาข้าเป็ดย่างดอกไก่ย่างสตังเจ้าให้ลำหุ่น เดือแม้นเสียข้าข้าวต้มดอกผัดมีแตงโม สิงข้าปอขนมพองบากตัวดินดอกเลืออ้อย แม้นเสียขายดอกเงินสอยแนวใดใดก็เลี้ยวยาขอให้สมมาตรมง มาท่านแล้ว ให้อยู่ดีนั่นละเดือสา
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับในคืนนี้ก็จะมีเด่นขึ้นที่นี่เป็นวันศุกร์นะครับ โดยชัดเจนเลยนะครับ ไปด้วยนะครับ
กับเอาสาธุนะครับก็ขอให้เป็นดังพระพรเด้อ นะครับศรัทธา กับพี่น้องเฮานะครับทุกๆแรงศรัทธา ได้ร่วมนะครับบริจาคทานนะครับมาก็ขออนุโมทนา นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมุ่งมากปรารถนาในส่วนใด นะครับก็ขอให้เป็นไปดังความปรารถนาสาธุเรียนเชิญท่านอาจารย์บุญโชต่อครับผม
โอ้โห ครับ ก็ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสและตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนมัสการพระบรมธาตุนาดูนด้วยเสียงก้าว ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่คณะกรรมการญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกทุกท่าน นะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูนโอ้ยผู้ใดบ่มาเมื่อวานนี่ เสียใจไปอีกโดนครับนะสามร้อยหกสิบห้ามือให้เสีย เป็นพิธีเปิดอลังการ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องเมื่อวานเลย ครับก่อนอื่นก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่มาร่วมบริจาคทำบุญที่ กองอำนวยการตักบาตรร้อยแปดนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ นางศรีนวล อะไรน้องเข้าไป อัปมา โอ้ยเนาะไอ้คณะกรรมการเขียนให้เด้อพี่น้องเลยเพราะล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์นะครับนั่งข้างหน้าผมและข้าง อัปมาคิตะประมาณนี้แหละครับอ่านผิดก็ไปมาจากบ้านพลทองนะครับบริจาคหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุ นางหนูจีสืบตระกูลนะครับมาจากชลบุรีมาจากจังหวัดชลบุรีครับบริจาคห้าร้อยบาทก็ขออำนาจบุญบารมีพระบรมธาตุนาดูนจงดันจงดลบันดาลให้ นางหนูจีสืบตระกูลและท่านที่ผมอ่าน รายนามไปเมื่อสักครู่นี้ประสบแต่ความสุขความเจริญกิจใดที่ท่านพึงปรารถนาจงสำเร็จความมุ่งหมายทุกประการเงินทองไหลมาเทมาดังกระสายน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมดตลอดภพตลอดชาตินี้เถิดสาธุนางหนูจีสืบตระกูลมาจากจังหวัดชลบุรีบริจาคห้าร้อยบาทครับท่านเมื่อเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพลำดับต่อไปขออนุโมทนาบุญกับนางสิมมา
ครบแล้วนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเดินออกมาเด้อ
ชัยเสนาพระครอบครัวนะครับ
ครบรอบแล้วพี่น้องอย่าเพิ่งเดินออกมาอยู่ในลักษณะเดิมเหมือนที่เราแห่เมื่อสักครู่นี่แหละ
มาจากหมู่สองนาดูนและตำบลนาดูนอำเภอนาดูนเรานี้เองครับบริจาค
ชูผ้าขึ้นสูงๆครับชูผ้าขึ้นสูง
ห้าร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุ
พี่น้องที่เดินทางเข้ามาใหม่ บ่ท่านพื้นที่แห่พี่น้องจะถวายผ้า
ขออำนาจบุญบารมีพระบรมธาตุนาดูนจงดลบันดาลให้นางสิมมา
เอาไปวิ่งใต้ผ้ากันเลยเด้อเชิญเลยครับเข้าไปจับผ้าถือผ้าด้วยกันเลยไม่ต้องถอดรองเท้าเข้าไป
ชัยเสนาพระครอบครัวนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญกิจใดที่ท่านพึงปรารถนา
สวมสวมสวมรองเท้าเข้าไปยังในเลย เดี๋ยวรอพี่น้องสักครู่นะครับเห็นพี่น้องมาหลายอยากให้พี่น้องเห็นน้ำ
จงสำเร็จผลสมความมุ่งหมายทุกประการเงินทองไหล
ท่าท่า
มาเทมาดังกระสายน้ำไหล
เห็ดบุญแบบเอือทอด
กินไม่ไหวใช้ไม่หมดตลอดภพตลอดชาตินี้เถิดสาธุท่านบริจาค
ถ่ากันสักวัน ทุกท่านหันหน้าเข้าหาองค์พระบรมธาตุครับหันหน้าเข้าทั้งหมดเลย ชูผ้าขึ้นสูงๆนิดหนึ่ง
ห้าร้อยบาทครับนางสิมมาชัยเสนา
อย่าผ้าแต่พื้นเด้อชูผ้าไว้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ
ลำดับต่อไปก็ขออนุโมทนา
ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ
บุญกับนายอ้วนปัตตามัตตังนะครับ
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณภพภูมิแห่งนี้โปรดจงได้รับรู้และเสด็จลงมารับเอาเครื่องสักการะบูชาสังเวย
มาจากโพ โพนทองหนองคูเรานี้เองครับบริจาคหนึ่งร้อยบาท นางละม่อมนางละม่อมคำสำเภา
ประกอบคู่ของ นายพงพันธ์
มาจากชลบุรีครับบริจาคสองร้อยบาท
จตุพัทรคุณนะครับมาจากด้านตำบลหนองโดดอำเภอหนองรอกจังหวัดนครปฐมให้ผ่าน
แม่ แม่น้อย
พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ
ทีโพหะนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บ้านดอนติ้วก้ามปูพยัคฆภูมิพิสัย
อะระหะโต
บริจาคหนึ่งร้อยบาทเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พ่อพาแม่หลู
อะระหะโต
อังคณีนะครับขอท่านทั้งสองนี้มา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
รับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณแม่น้อยได้บริจาค
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ทำบุญให้ท่านแล้วครับหนึ่งร้อยบาท
อะระหะโต สัมมา
คุณแม่อนงอังคณีนะครับมาจากดอนติ้วก้ามปูเรานี่เองครับบริจาคหนึ่งร้อยบาท
สัมพุทธัสสะ เวลาฟังเด้อ อติเตกิระ
คุณวิไลปัตตามัตตังของครอบครัวครับมาจาก
จันจาสีนระเร สัมมาสัมพุทธะ
หนองคูนาดูนครับบริจาคหนึ่งร้อยบาท
สารีริกธาตุ
คุณทองสุขปัตตามัตตัง
นาตุนะนามัง
นะครับ มาจากคนทองหนองคูครับบริจาคห้าสิบบาท
พระราสารีระ มหาสารมา
คุณถาวรจงรักนะครับ
พระราสีลัง
บ้านหนองสวยอุดรธานีครับบริจาคยี่สิบบาท
อตุนันจัง สีรสารมา
คุณ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ประเสริฐ
คุณตากระดก นะครับยน ยนชัยนะครับบริจาค
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอที่
เลขที่เก้าหมู่สอง
สำเร็จรูปนี้
ตำบลโพนาอำเภอยางตนากาฬสินธุ์บริจาคหนึ่งร้อยบาท
ขอ
คุณแม่น้อยนิสาครับมาจากดอนหนองตำบล
ถวาย เครื่องสักการะ
อำเภอนาโพหนึ่งร้อยบาท
ถวายพระบรมธาตุนาดูน
นางสุภาพ